หมูกรอบแบบอบนะคะ อันนี้อบเอาอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้มนะคะ ไม่ต้มไม่ตาก อบเลย เอาชิ้นหมูมาก็อบเลย กรอบมากค่ะ กรอบทุกจุด พี่น้องจ้า หมูกรอบสูตรอบจ้าพี่น้อง บ่ต้มบ่ตากพี่น้อง อบอย่างเดียว เบิ่งติล่ะ หนังยังกรอบเลยพี่น้อง มานี่เนื้อเขาก็ฉ่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฉ่ำแล้วก็นุ่มละลายในปากเนาะ สุดยอดเลย แซ่บคักพี่น้อง อย่าหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแล้วหยุดกินบ่ได้ บอกไว้ก่อนเด้อ อย่าหาเฮ็ดพี่น้อง เบิ่งเนี่ยฉัน เนื้อเขานุ่ม หนังกรอบแฮงพี่น้อง แซ่บแฮง อย่าหาเฮ็ดเด้อสูตรนี้พี่น้อง สูตรอบอย่างเดียว เฮ็ดแล้วหยุดกินบ่ได้ แซ่บแฮงพี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย